มีคนโทรมาบอกว่าจะปล่อยพระหลวงพ่อพาน
ครับ
ผมก็ขับรถไปบอกนัดเจอกันที่กุยบุรี
อืม
ผมก็เช่าพระหลวงพ่อพานเขา เช่าเสร็จคนคนนั้นเขาบอกว่าพี่พายุเอา เหรียญหลวงพ่อในกุฏรุ่นแรกไหมบอกเอามาดูหน่อย
อืม
บอกเจ้าของเขาก็มาเขาก็ขับรถมาเขาก็เอาเหรียญหลวงพ่อในกุฏรุ่นแรกมาให้ดู
อืม
เราก็ตกใจ เราบอกเฮ้ยนี่มันเหรียญเมื่อ
ที่เราอืม
เออที่เราดูเมื่อตอนนั้นเนี่ย
ครับ
คำถามแรกผมถามเขาเลย พี่เป็นเจ้าของพระหรือเปล่า
อืม
คือเราอยากรู้แล้วว่าเขาเป็นเจ้าของพระไหมไม่ใช่คนอื่นเอามาขายเพราะว่า
อา เอามาอามาฝากอาเก้อมาเออ
เรากลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอ่ากลัวจะซ้ำรอยเดิมตรงที่คุยราคากันไม่จบ
ครับอืมครับ
เขาบอกเขาเจ้าของพระเอง
อืม
เขาบอกพี่เอาเท่าไหร่ อ่าพี่พอเชื่อไหมว่าเขาเปิดราคามานะ น้อยกว่าที่ที่ที่ผมเจอราคาแรกเยอะมากเลยนะ
อืม อืม
ผมแบบ
โดน โดน mark up <laughs> เออ
เออผมแบบตอนนั้นน่ะรู้แล้วว่าพระองค์เนี้ยจะต้องเป็นของผมแน่นอนแล้ว
ครับผมอืม
เพราะว่าราคามันต่างกันเยอะมาก
อืม
ผมก็ถามว่า เอางี้พี่ ผมผมเช่าพี่ฮะ
อืม
เออ
ไม่ต่อสักคำด้วยตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่ต่อด้วยตอนนั้นน่ะรู้รู้สึกว่าเขาเขาเขาแถมพระให้ผมด้วย
<laughs> โอ้
เออกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ลดพระให้ผมแต่เขาแถมพระหลวงพ่อพานให้ผม
เออ
อ่า หรือหรือหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้มันหลายปีแล้วเป็นสิบปีแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
สุดท้ายพระองค์เนี้ยหลังจากวันนั้นน่ะอยู่ในคอผมจนถึงวันนี้นะฮะ
เอานั่น
นี่คือ
นี่โอ้ไม่ใช่แค่องค์เดียวนะครับนี่
เนี่ย นี่คือเหรียญหลวงพ่อในกุฏรุ่นแรกที่วันนั้นจนถึงวันนี้ฮะ
โอ้ครับ โอ้โฮ